เย่สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาถอนเงินนะคะ จากแอป TikTok กันนะคะ เก็บได้แล้ว สิบห้า บาทเนาะ วันนี้จะมาถอนแบบ PromptPay นะคะ เพราะว่าในระบบ TikTok เพิ่มการถอนขึ้นมาแล้ว อ่า เราก็จะมาทำการเพิ่ม PromptPay เข้าไปนะคะ ระบบจะถามนะคะว่าให้เราใส่เลขบัตรประชาชนหรือว่าเลขเบอร์มือถือนะคะ เบอร์โทรศัพท์ของเราที่ใช้ผูกในแอปพลิเคชันของธนาคารนะคะ ส่วนเรานะคะเลือกลงหมายเลขมือถือนะคะ ก็คือเวลาเพื่อนๆนะคะกรอกหมายเลขมือถือนะคะ รบกวนเพื่อนๆตรวจสอบรายละเอียดให้แน่ชัดนะคะ เพราะว่าระบบอาจจะไม่รับผิดชอบนะคะ ถ้าเรากรอกผิดเนาะ แล้วก็จะแก้ไขอะไรไม่ได้เนาะ อ่ะ เราก็กรอกไปเรียบร้อยแล้ว ระบบมันก็จะขึ้นเตือนนะคะ นี่ เสร็จปุ๊บก็ให้เราอ่ะกดกดเชื่อมโยงบัญชีไปเลยนะคะ พอเนี่ยตอนที่เราทำอ่ะมันเกิดขัดข้องนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราลองกลับมาหน้าถอนนะ มันกดถอนได้ ถอนเข้า PromptPay เลย เราก็กดถอนตอนนี้เลยนะ ดูนะคะเพื่อนๆเราถอนตอน สองทุ่มสี่สิบห้านะ อ่า ยืนยันไปเลย อ่า หลังจากนั้นนะคะ ระบบมันก็ขึ้นมาว่าดำเนินการถอนให้แล้วประมาณหนึ่งวันทำการนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้รับเงินเท่าไหร่ตอนกี่โมง อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า อ่ะ ทีนี้เราก็กลับมาอีกหน้าหลักนะคะ ยอดเงินที่เราถอนก็จะตัดไปนะ นี่ไง อ่า กลับมาใหม่ มันก็จะบอกว่าเราเบิกถอนไปเท่าไหร่แต้มนะคะ นี่ไงเรา สามทุ่มยี่สิบสองนะคะ